สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จากมาวินแม็กซ์ออดิโอขอนแก่นนะครับ วันนี้เรามีโปรโมชั่นทีเด็ดนะครับ มาแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านที่กำลังสนใจในการติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ กับมาวินรีวิววันนี้นะครับ ชุดนี้เซตนี้นะครับเป็นชุดสินค้าแบรนด์นะครับ ที่เรามาจัดเซตโปรโมชั่นในราคาที่ไม่ถึงหมื่นนะครับ ฟังอีกทีนะครับ ไม่ถึงหมื่นราคาเพียงแค่
9,900 บาท
9,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ครับผม
ได้อะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ คุณโหน่งจะมาเล่าให้ฟังครับ
ครับผมสำหรับชุดนี้นะครับที่อยู่ตรงหน้าเรานี้จะเป็นชุดอัปเกรดเครื่องเสียงในเบื้องต้นครับที่ทางร้านเราจัดขึ้นนะฮะ ก็ลำโพง เซตลำโพงนี้จะเป็นยี่ห้อนากาบิชิครับก็จะประกอบไปด้วย1นะฮะเป็นลำโพงคู่หน้าเนี่ยจะเป็นเสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมนะฮะเป็นยี่ห้อนากาบิชิรุ่น NSE CS 1618นะครับ ส่วนด้านขวานี้ก็จะเป็นลำโพงยี่ห้อนากาบิชิรุ่น NSE 1628 นะครับก็จะเป็นลำโพงแกนร่วมใช้กับคู่หลังครับผม แล้วก็
คู่หน้าเป็นแยกชิ้น คู่หลังเป็น
แกนร่วมครับแกนร่วมครับ
แกนร่วมนะครับขนาดอยู่ที่
6.5 นิ้ว
6.5 นิ้ว คู่หน้าเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับ คู่หลังเป็นแกนร่วม เรียกได้ว่าคู่หน้าแยกชิ้นนี่ก็จะให้รายละเอียดเสียงได้ดีกว่านะครับ แต่แกนร่วมเนี่ยก็จะเป็นลำโพงที่ มี tweeter ในตัวนะครับ ลำโพงหน้าลำโพงหลังนอกจากนี้แล้วเนี่ยให้อะไรอีกครับ
ก็จะมีซับวูเฟอร์ครับเป็น bass box ก็ได้ครับ
bass box subwoofer นะครับ
bass box ครับซับวูเฟอร์ bass box
ยี่ห้ออะไรเอ่ย
Blaupunkt ครับเป็นแบรนด์เยอรมันฮะ
Blaupunkt แบรนด์เยอรมันเลยนะครับ
ครับ
แต่ตัวนี้เนี่ยเสริมนิดนึงนะครับว่า เซตนี้เราจัดเซตมาเนี่ย ซับวูเฟอร์ที่เราให้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้เป็นรุ่น 140 หรือรุ่น 180 นะครับ เพราะว่าขนาดเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน ซึ่ง sub box 2ตัวนี้ต่างกันที่ขนาด เพราะอะไรครับ
เพราะว่าสรีระของรถบางรุ่นนะครับปกติเนี่ยมาตรฐานการติดตั้ง bass box เนี่ยจะติดตั้งบริเวณใต้เบาะนั่งฝั่งซ้ายนะครับทีนี้ รถบางรุ่นเนี่ยด้วยเบาะนั่งฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีกลไกไฟฟ้าค่อนข้างเยอะครับ
อาจจะ พื้นที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับ
ใช่ครับ
ก็อาจจะเลือกเป็น
ตัวเล็ก
ไซส์เล็กลงหน่อย แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราจัดเซตในราคาเท่ากันนะครับก็เลือกได้เลยนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ เซตนี้อย่างที่บอกนะครับ ราคาอยู่ที่
9,900 บาท
9,900 บาท เท่านั้นเองถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนครับ มาดูนะครับว่าลำโพงเดิมที่ให้มา เป็นลำโพงลักษณะแบบไหนว่าทำไมต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ครับ อันนี้คืออะไรนี่คือลำโพงเดิม
ลำโพงเดิมครับใช่
ดูลักษณะมันเป็นไงบ้าง
ก็เป็นลักษณะที่น่าจะให้เสียง ได้ไม่ละเอียดมากนะครับ
ดูจากโครงสร้างแล้วเนี่ยมันเหมือนกับแบบว่าเขาทำมาพอให้มีเสียงเท่านั้นเองนะครับ เหมือนกับแค่ว่า ได้พอเปิดเสียงฟังเสียงเพลงไป แต่ว่าเราจะเอาสาระรายละเอียดกับลำโพงอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยู่ในรถแล้วฟังแล้วรู้สึกอึดอัดไม่เพราะนะครับ แนะนำนะครับเซตนี้เนี่ย ติดเซตนี้เนี่ยจบเลยนะครับ แล้วจะรู้ว่าสวรรค์ของการฟังเพลงเนี่ยมีจริง เซตนี้ทั้งเซตเนี่ยราคา 9,900 บาทเท่านั้นเอง ถ้าสนใจก็ทัก inbox เข้ามานะครับแล้วก็ที่อยู่ต่างๆเนี่ยเราจะทิ้งไว้ในท้ายคลิปนี้นะครับ
ได้ครับ
กับ MarvinMax Audio นะครับ วันนี้ถ้าใครสนใจก็แวะมาที่ร้านก็ได้นะครับ ก็จะมาเจอเราสองคนนะครับคุณ
ครับผมผมติ๊งโหน่งครับ
โหน่งนะครับ แล้วก็ผมก็คุณโอนะครับ
ครับผม
สนใจก็อย่าลืมนะครับแวะเข้ามาสอบถามหรือทักแชทเข้ามาที่ Line @marvinmax ก่อนได้นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ทักเข้ามาคุยกันก่อน คลิปนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากับโปรโมชั่นดีๆนะครับ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆจากทาง MarvinMax Audio ขอนแก่น